เคยเข้าสามตัวเป๊ะ
เอา
อ่า
เคยบ่
ก็ได้กระเป๋าแบรนด์เนมก็ย้อนสามตัวตรงนี่ตัว
<coughs> ป้า
ได้แบรนด์เนมนี่
อืม
เออ
ก็ย้อนเลขสามตัวตรงนี่ตัว
ป้า
เขาได้คักนี่เขาเขาจะได้เงิน
กี่แสน
ด
สองแสนสามแสนนี่
คักค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านเนาะค่ะมื้อนี้ทางช่องกะมาตามเลขลับเมืองนอกเนาะค่ะประเทศเยอรมันของเจ้แคทนะคะ เป็นน้องสาวซื้อถือเป็นประจำเนาะค่ะเนาะกะสีเอามาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ทางช่องน้ำเนาะค่ะมื้อนี้กะมาถามเอาตัวเลขนะคะเมื่อคืนนี้เพิ่นส่งมาแล้วนะคะ จากเยอรมันว่าสันเพิ่นไปได้แฟนทั้งพุ่นเนาะเพิ่นก็ไปอยู่ต่างประเทศนะคะ เป็นน้องสาวเจ้แคทค่ะ ค่ะมาเขาไปรับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะ เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชม มักบ่มักกับพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะคันมักกะจังตามเฮาบ่มักเฮาก็ผ่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้แคทเนาะค่ะเนาะ
ครับสวัสดีครับเจ้แค
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทครับผม
สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดเนาะนนั่งถาเอาเลขลับน้องสาวบ่ค่ะ
ได้เขาปล่อยมาแล้วเด้อค่ะเมื่อคืนนี่ละประมาณสามทุ่ม
โอ้ นั่ง นั่งถาเอาเบิดขึ้น
เปิดขึ้น
ได้นอนได้นอนไหมพี่
บ่ได้นอนแล้วหาหาไว้ให้ เอฟ ซี เนาะ
ว่า
<laughs> แม่น
อันนี้อันนี้น้องน้องคือประเทศไหนครับผม
เยอรมันค่ะ
โอ
โอ้แล้วแล้วที่อยู่อีกประเทศหนึ่งเขาให้
้
ยัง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 ค่ะเหลืออีกมันมาเลเซียนี่จังใดก็จังหวะกันแล้วมื้อแลงสิทักถามเขาไป
มายังครับ
โอ้ยังกันได้ถาม
คนไหนแม่นกว่ากันเจ๊
แต่ว่าก็มันสูสีกันอยู่เด้
เอ้าเหรอ
เออคันว่างวดนี้ผู้นี้ถูกผู้นั้นบ่ถูกคันว่างวดนี้ผู้นี้ถูกผู้นั้นบ่ถูกมันเป็นจังซี่
เสี้ยนทั้งคู่
โอ
อืม
ก็สิว่าโอ้ยเดี๋ยวลองเบิ่งทั้งสองเป็นหยังก็เลยว่า
้ ครับ
จ้า
ค่ะ
อันนี้ อันนี้ผู้อยู่เยอรมัน
อันนี้เยอรมันก่อน
อันนี้ผู้อยู่เยอรมัน
โอ
ใช่ไหมฮะ
ก่อนค่ะบ่แม่น
้เอา
ที่ที่ที่ว่า
มาเลเซียที่บ้านได้กระได้กระเป๋าหั่นล่ะได้กระเป๋าค่ะ
ถูก ถูกจนได้กระเป๋าสองแสน
อืม
แม่นค่ะแม่น
เอาแล้วแล้วแล้วที่อยู่มาเลล่ะครับได้อะไรครับอันนั้น
อันนั้นได้เงินสด
ว่า
อืม
เอาแต่เงิน
โอ้ได้หลายดูถูกดูอีนั่นก็คือกันอีนี่บ่ถูกอีนั่นถูกอีนี่อันบ่ถูกอีนี่ถูกเปลี่ยนกันอยู่จังซี่แหม่
เก็บเงินอย่างเดียว เออ โอ้
ก็เลยว่าเอามันก็คิวสองคนอยู่ตัวนี่ก็ซั่นเฮาก็ถามทั้งสองคนนั่นเป็นหยังเนาะ
โอ้ เออ
จ้า
หามันเข้านำกันคือจังไดหามันไล่เลขใกล้เคียงกันบ่
โอ้ อ
อืม เป็นแนว
ืม
ซั่นเด้
ทางเนาะ
มันเป็นแนวทางเนาะให้เอฟ
ให้เอฟ ซี
ซี ทั้งหลาย
ครับ
ค่ะ
แต่แต่ว่าเจ้าของนี่ก็รู้อยู่ใช่ไหมครับว่าเอามาแบ่งปัน
เอามาเอามาปั่น
เอฟ ซี
เอฟ ซี ให้มีโชคมีลาภนำกันเนาะ
อื ม
บอกแล้วแล้วอันบอกอ่ะ
บอกบอกบอกแล้วบอกแล้วบอกเพิ่นแล้วแต่มื้อคืนนี่
<laughs> ขออนุญาตเด้อเจ้าของเลข
เพื่อนก็ไม่หวง
บ่บ่เพิ่นบ่หวงดอก
อืม
โอ้เพิ่นส่งให้เจ้แคทนี่ตลอด
อัน
เลขเนี่ย
ก็ก็ทักถามกันเอาลางเทื่อมันก็ว่าโอ้ยเข้าบ่ล่ะฮึเอ้าเฮาเป็นแนวทางเนาะแล้วแต่แหละ
อืม จ้า จ้า
ครับ
แต่ว่าเพิ่นซื้อนี่ประจำเลยว่าซั่นเถาะเอาเงิน
แต่ว่าเขามักเขามักเล่นเลขเมียฝรั่งเนาะ
ครับผม
เมียฝรั่งเขาเงินหลายก็เฮาเขาก็มักเล่น
ก็สิ
อ
เขาแต่ว่าเขาถือ
เอือ
ม
ดีดี
แต่ว่าเจ้แคทบ่ค่อยได้ซื้อหลายดอกแต่ละงวด
โอ้ยกะพันสองพันซื้อพอฟังนี่แหละพอได้เป็นแนวทางน้ำแน่สันดอกห้ามาแบ่งปันกันให้
เออ ค่ะ
ครับ
ได้นำกันทุกคนได้มีโชคมีลาภนำกันทุกคนจังเด้
ค่ะ โอ้ยค่ะ ขอบคุณได้หลายๆของเพิ่นนี่เป็นเลขบนหรือล่างค่ะเจ้แคท
อันเพิ่นให้ตัดเลยทั้งบนทั้งล่างเลขท้ายแล้วแต่มักตัดเอา
โอ้แล้วแต่มักตัดเอา โอ้
โอ้
เพิ่นเพิ่นให้มาเป็นสามตัว
เพิ่นให้สามตัวสอง
เพิ่นให้สามตัว
สองตัวนี่ตัดเอา
ตัดเอาสองตัวนี้ตัดเอา
สามตัวสามตัวนี่แตกบ่อยไหมครับผม
อืม
ส่วนมาก
เคยเข้าสามตัวเป๊ะ
เอา
อ่า
เคยบ่
ตักได้กระเป๋าแบรนด์เนมกันย้อนสามตัวตรงนี่ตัว
<coughs> ปาดโธ่
ฮะ
ลังเทียเลยใช่
เอาชัดๆหน่อยพี่
ได้แบรนด์เนมนี่
เออ
อืม
ก็ย้อนเลขสามตัวตรงนี่ตัวเขาได้คักนี่ก็
ปา
กี่แสน
เขาจะได้เงินสองแสนสามแสนนี่
ด คักคักอีหลีเลยเนาะ
อืม
สามตัวตรงหันตัวเนี่ย
ปาโต
ห่วยสิบ่ได้
อืม
นำซื้อนำซะบ่ละบาทนี่
ไม่เพราะว่าแล้วห้ามันเขาของเขาเนาะ
คือว่าเนาะ
เอฟ ซี โทรหาเจแคทหลายไหมครับ
หลายคักเมื่อคืน
ต้องได้ออกกล้องรับบ่ทันบ่
ต้องได้ต้องได้บอกทางนี่สไปหน่อยเพิ่น
ค่ะ
ให้เพิ่นกดเบิ่งเอา
เออ มันรับบ่ทันนังเทื่อ <laughs> ก็ขออภัย
รับบ่ทันลังเทื่อก็ ขออภัยโทษเด้อทั้งเฮ็ดงานนำแน่หารับบ่ทันย่านเพิ่นว่าให้
มื้อ มื้อคืน
โอ
เฮานะ
หลับบ่เจ้
้
รับแล้วรับค่าโทรศัพท์ นั่งท่าเขา
เขา
อืม
นั่งท่าเขาเอาเลขมาให้ซันเน่ให้ฝาก เอฟ ซี ทุกคน
โอ
รับค่าโทร้ศัพท์ค่ะท่านผู้ชม
มื้อนี้ก็สิก็สิออกช่องเอาเนาะติดตามกันเอาเด้อค่ะ
ค่ะ
ผม
ค่ะ
ฝาก เอฟ ซี ทุกคนเด้อให้มีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะ
ค่ะ
อืม เอาอยากดูตัวเลขแล้วครับผม
ตัวเลขนี่ เลขสูตรหรือเลขฝันเพิ่นได้บอกบ่
บ่บอกเฮาเด้
โอ้ เพิ่นได้มาลับๆหั่นล่ะ
จักอันสิแม่นซุ่มพวกเมียฝรั่งหลายๆคนเขาจังไดกันเขาก็บ่รู้
เขาเขาได้กันมา
แต่ว่าดูดู
อืม
โอ
ถึกดูเป็นตาหน่าย
เขาสิซอยกันซื้อแซ่กันซื้อ
้ บางคนเขาก็ชอบซื้อบางคนเขาก็ไม่ชอบอย่างเงี้ยนะครับเนาะ
แม่น
อืม
ครับผมอืม
ค่ะ เอาเบิ่งตัวเลขเจ้เพิ่นเนาะ
อ่ะขอดูตัวเลขหน่อยครับ
เอาเนี่ยนี่นี่เด้อค่ะ
ค่ะเอฟ ซี กะเบิ่งกันชัดๆด้วยค่ะมื้อนี้
เด้อค่ะ เอฟ ซี เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ
อืม
เพิ่นให้เพิ่นตัดเอาเด้อ
เอา จับจับนิ่งๆเด้อค่ะบาทนี้ ไอ้ตัวเลขนะคะ น้องสาวประเทศเยอรมันเนาะเพิ่นไปได้แฟนอยู่พุ่นเนาะเจ้แคทเนาะ
ค่ะแม่นแม่นค่ะ
ค่ะ คือเพิ่นอยู่พุ่นเพิ่นบ่กลับมาแล้วแม่นบ่ค่ะเนี่ย
บ่แล้ว
โอ
บ่บ่บ่กลับบ่กลับ
้ ไปสร้างบ้านอยู่พุ่นเลย
มีแต่ ค่ะมีแต่อั่นกลับมาเที่ยวมาหยังมายามบ้านยามหมังซื่อๆยามพี่ยามน้องเท่านั้นแล้ว
โอ้ค่ะ ไปอยู่พุ่นเลย
เขาไปอยู่ได้สิบสิบเจ็ดปีแล้ว
สิบเจ็ดปีป๊าด
อืม มีชุดไหนที่เน้นบ้างไหมครับ เจ แคท
พี่
ไม่ไม่
คิดว่า
ที่ที่เจ้าของเลขเนี่ยนะครับ
เขาว่าสี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้า
ครับ
ที่ที่ที่เน้นเป็นพิเศษเลย
ที่เน้นแกว่าแกเน้นสี่หนึ่งห้า
อืมแกชอบ
โอ
แกชอบ
้
แต่ว่าเอาไว้เบิด
แต่ว่านี่ละจะอัด
แต่ก็ซื้อทุกตัวแหละแต่
อะ
จ้ะ
ที่เน้นๆนะฮะ
ที่เน้นๆน่ะสี่หนึ่งห้า
อ๋อ เราเราซื้อซื้อตัวได้เนี่ย
โอ้แต่ที่ซื้อเยอะที่สุดก็คือสี่หนึ่งห้า
ใช่
อืม
สองตัวนี้ตัดเอา
สองตัวนี้ตัดเอาเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลายตัดเอาเด้อค่ะเด้อ
คันไผชอบสองตัวตัดเอา เพิ่นเพิ่นก็ตัดคือกันบ่ค่ะเจ๊
ตัดคือกันตัดคือกันกันในจำนวนนี้ละในจำนวน
อืม
อื
เลขสี่ชุดนี่ละ
ม
คันไหนเฮาบ่มักเฮาก็จั่งตัดออกมันสิบ่
สี่ ค่ะ แมนค่ะ ให้เป็นแนวทาง เอฟ ซี เนาะ
คือมีสองท่านนะครับอันนี้คือ
ค่ะ
ค่ะ
เยอรมัน
อันนี้คือมัน
อีกท่านหนึ่งอยู่มาเล
ใช่
มาเล
สู
ค่ะใช่
ท่านใด
สีกันความแม่นเนี่ย
แมน
บ่คันได้โทรถา
โอ้
พอท่านได้โทรถามตรงเป็นมือแรงผุนละไป
มมื้อแลง โอ้ค่ะ
ครับ
ค่ะขออนุญาตอ่านตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
สี่หนึ่งห้าสามโอ้ยบ่แม่นหนึ่งสามเก้าตัวนี้
จ้า
สี่สามหกห้าสามหกค่ะ โอ้ยเลขติดสามอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่แล้วสามหกเนี่ยค่ะเจ๊ สามหกนี่ก็ดัง สามหกสามเก้านี่ว่าตัวเดียวกันตัดเลนเอาเด้อพี่น้อง
นั่นแล้วตัดเลขเอาแล้วมันมันซ้ำตัวเดียวกันแทบหมดทุกตัวเด้นี่
อืม แม่น
อืม
ไผมากก็ตัดเอา
มันใกล้เคียงกันเนาะเลขให้เพิ่
ตัด
ค่ะ
นตัดเอา
บนล่างตัดเล่นสองตัวไอ้เบอร์โทรข้างล่างนี้เป็นเบอร์
ใช่
เจ๊แคท
โทรของเจแคทใช่ไหมฮะ
ของพี่แคทค่ะ
ค่ะอัน
ศูนย์เก้าแปดนะครับห้าสี่หกเก้าสามแปดห้านะครับผม
ทางพุ่นโทรไปบ่ได้เพิ่นทำงานเวลามันต่างกันเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะเมื่อวานเห็นบอกเขาว่า
เออ
ผู้เฮ็ดงาน
<laughs> ของเฮาสีค่ำแล้วเนาะ
<laughs>
แม่นแล้วของเฮาสิคำของเขาหัวก็ประมาณ
อืม จักโมงทางพุ่นกาว่า
บ่ายสาม
โอ
บ่ายสามบ่ายสี่บ่ายสามบ่เมื่อคืนมันทักมาหาสองทุ่มกว่าเกือบสามทุ่ม
้ โอ
อืม
ทัก้มาบอก เขาเฮ็ดงานเขาก็เลยบ่ได้บอกเฮาเนาะเมื่อวานนี่
ค่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะเอาเอาลงก่อนก็ได้ค่ะปวดแขนเนาะ
เอาลงก่อนก็ได้ครับเมื่อยครับผม
โอเคเรียบร้อย
เป็นตัวเลขของ เจ้แคทค่ะมื้อนี้ก็มาเอาเต้เช้าเลยค่ะ
ครับ
กะ
มาฝาก เอฟ ซี ทุกคนซะ
แต่ว่าเพื่อนหูจักเสี้ยนเลขหลาย
อืม
มีมีอีกเป็นพระอันบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
โอ้ว่างสิพาไปอันบ่ค่ะ
ว่างว่าสิพาไปอยู่ได้หาปูนี่
เออ
เราที่เป็นปริศนาให้เฮาตีเอาดอกเด้
อืม
โอ
แต่ว่ากะกะว่าเขาอยู่เด้
้ ค่ะเข้าตลอด
ได้โศกได้ลาภน้ำปูอยู่
อืม
อยู่แถวอันอุดรนี่ล่ะอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
โอ
อืมค่ะแล้ว
เป็นคิว
้
ก็
เติบอยู่พระองค์เดียวอยู่วัดองค์เดียวจ้อย
ครับอุ้ยพาไปนะพี่แคทวันนี้เนี่ย
มีหมู่อีก เอออยากไปเนาะ
เออ
ว่างบ่นี่
ไม่ว่างก็ต้องว่างแล้วครับวันนี้
<laughs> เว้าแล้วอยากได้ เอาให้เพิ่นเฮ็ดหยังก่อนเฮาจะโง่มาใหม่ก็ได้เนาะ
<laughs> ครับ ก็คือให้
ก็สั่นก็สั่นมาหับเอื้อยก็ได้
อืม
ครับ
อืมค่ะ
ประมาณ สามสี่ โมงแลงนี่บ่
อ่า
ได้บ่มา
อืม
สามสี่โมงแลง
หับบ่สิไปทางไหน เบิ่งคิวเจ้าของก่อน
ครับ
อ๋อ
ก็วันนี้ว่างอยู่นะครับเดี๋ยวผมก็เสร็จไอไอทำคลิปเสร็จผมก็จะรับพี่แคทไปเลยแหละครับผม
ไปหาหลวงปู่นี่บ่
ไปหาพระ
<laughs> หาพระเลย <laughs> ค่ะขอบบุญขอบคุณพี่แคทหลายๆ
ครับขอบคุณครับ
จ้
ค่ะ
คุยกัน
า
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ
สนุกสนานนะครับผม ครับขอบคุณพี่แคทครับผม
ค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะเป็นตัวเลขและแนวทางของ เจ้แคทเนาะน้องสาวจากเยอรมันส่งมาให้นะคะ เพิ่นกับไปอยู่โดนค่ะค่ะสิบเจ็ดปี ไปสร้างบ้านอยู่หุ่นเนาะค่ะ ไปอยู่หุ่นเลยว่าสั่นโดนโดนกลับมาเยี่ยมบ้านเที่ยหนึงค่ะเมื่อนี้ก็ถือว่าได้เลขทางไก่เนาะก็ขอบคุณเจ้แคทเพิ่นค่ะท่านผู้ชม ค่ะจังใดก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ทางช่องน้ำเด้อค่ะ ย้ำว่าเป็นแนวทางเท่านั้นมีเขามีรุดท่านผู้ชมชอบตัวใดกะพิจารณาเบิ่งการลงทุนอยู่กับท่านผู้ชม การตัดสินใจอยู่กับท่านผู้ชมนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางมีความเสี่ยงค่ะ ค่ะแอดขอจบคลิปไว้ก่อนด้วยจ้าพอกันไหมในคลิปหน้ากราบสวัสดีงามค่ะ